กับน็อกสาม ผมก็ไม่รู้
ไหนวะ
นี่เป็นคนสโมกให้มันเนี่ย เฮ้ยมันอยู่ต้นไม้เฮ้ยสองตัวเลย
Watch out!
ให้มัน
อืมอืม
โอ้โห
โอ
อืมแม่ง
้
เหี้ย
เปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวจัด
ใจนายแม่งได้วะ
เดี๋ยวขอ M4 เขา
<laughs>
อ๋อ เขาไม่มีปืนเลยอ่ะ เดี๋ยวขอ M4 ได้หรือเปล่า โอเค
ดับไปแล้ว
ขอแม็กดำด้วยได้ไหม
ไม่มี
คูณ 6ไปแค่คูณ6 ไปเลย
ขอ scope สามขอ scope สามครับพี่ไม้ขอ scope สามครับ
ไม่เอาคูณได้ 3
ดับไปแล้วครับดับไปแล้วครับ
ถ้ามี
ขอ scope สามครับเฮ้ย scope หกโอ้
แม็กดำปืนลองปะ ไอแมนขอแม็กดำปืนลองหน่อย
ไม่มีครับมีแต่แม็กฟ้าครับ
อ่ะงั้นขับเลย
เยื่อใจมันแม่งได้วะ
ส่งดาวส่งแล้วดาวไม่ไป
stream snipe เปล่าไอ้เหี้ย เอา stream snipe เอาไฮไลท์เปล่า
ส่งดาวแล้วส่งดาวแล้วไม่ไป
ไม่ทรงนี้ไม่น่าใช่
ไอ้รวบเองโอนเงินเข้าบัญชีตรงพี่เลยเห็นป่ะส่งดาวนะอยู่นะคะมันขึ้น เออ แสดงว่า คนที่บอกว่าไม่มีอะโกหกผมไม่อยากส่งใช่ไหม พี่โตโน่ stream ป่ะไม่ได้ stream ครับถ้าเอิญ stream ไอ้ไม้ไม่ได้ stream เปิด DP เลยต้องใส่สุดเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวพี่ของพี่อ่ะพี่เปิดไปแล้วเติมเปิดไปแล้วแต่รอเดี๋ยว รอเปิดของเนทดู
ไปฟุกมัน
กลับมา stream ทุกวันไม่มีอยู่จริง
stream แล้วแบบว่าเสียงมันไม่ใช่มันไม่ตรงกับภาพอ่ะหรือว่าไง
โม เอาจริงๆอ่ะเรื่อง stream อ่ะพี่เชื่ออะไรได้บ้างเอางี้ดีกว่า
ที่แคมป์อ่ะนะ
ทุกวันนี้กูยังไม่เชื่อตัวเองเลย
ปกติเลยแต่แค่เสียงมันจะแปลกๆเสียงมันจะอื้อๆอะ
ทำไมเราไม่เห็นปุ่มดวงดาวเลย เราต้องรีแน่ๆเลย
พี่ไม้พี่ตั้งไอ้นี่ปะหมุนกล้องขณะเอี้ยวอะขณะเอี้ยวตัว
ฮะ ไม่
เวลาเอี้ยวจะเอี้ยวตรง
เมื่อ
แล้วปุ่มเลื่อนเลื่อนได้
ไม่เปิด
ไอ้นี่เสียงตอนสติ
ไปเลย ก็มันอยู่ไม่ไกลไม่ไกลนี่แหละสมองหมดเลย
หามันเจอปะ ไอ้ป่องยังมีปะคุยได้เล่นกับตัวนั้น
ไม่มีอ่ะ
มี
ไม่แล้วตัวใกล้อยู่ไหนวะ ไอ้มันหามาดิ
ไอ้ป่องไม่ยังมีอยู่เลยวะ
ต้องอยู่ใต้เนินแถวหน้าพี่ไม้แหละไอ้ตัวนั้นตัวที่มันโยนเน็ตแถวนั้นอะ
Watch out!
จริง
แถวมาฟ้าตรงนั้นอะ
จริง
อืมมาเซนวิ่งอยู่ป่องเอง
จัดไป ยิงสวนนะครับรีเฟกน้ำท่อม โอ้ยแม่ชิบหายแล้ว
ฟุก
ตรงไหนพี่ปุ๊กตรงไหนตรงไหน
หลังคาหลังคา
โอ้โหสวยไม่ได้เดินออกมุมหน้า
ไอ้เอ้ยบ้าเอื้อบ้าบ้าบ้า
เออ
ไม่มีสโมกแล้ว ไอแมนไปปิดดิไอตัวหลังคา
หน้ากูอีกตัวหนึ่ง หันมามองเห็นป่ะตรงหินหน้ากูอะ
ต้นไม้บัง
เออ
ไปแล้ว
หมด
รถทีมผม
เหลือป่อง
ไปสองตัว
กี่ตัววะทีมกี่ตัววะ สองตัว
สองมั้ง
Watch out!
เจ็บหนึ่งนะ น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
อยู่ซ้ายซ้าย
คิวปิดเทพโพคิวปิดเทพโพ
หวบ หวบหวบ
ไหนว่าดูไม่ทัน
เกาะหมวกกูไปเบิร์ด
มันหันสวนผมว่ะผมเกือบสิ้น
มีคูณ8โมซินนาแกน อุ้ยเอดับ
จะล่องของ
สการมันอยู่ไส้อะ
มันเก็บมาหมดแล้ว
จะหมวกเกาะ
AW อยู่เนี่ย AW กับอาร์คอะ
อ้าวมีอีกเหรอ
Marked a location.
มีอีกเหรอ
ในกล่องอะพี่ AW กับอาร์ค
เดี๋ยวเลย
อ่ะแล้วก็จับไปเตาะเนาะ
มาแล้วมาแล้ว stream กับโอลิมปิกอะไรนานกว่ากันครับ น้ำหวานเป็นไงบ้าง
<laughs> เหี้ยชอบอ่ะ
เฮ้ยสตรีมเมอร์นะแบบโอ้โห ตอนนี้คือพี่ดูตัวพี่อ่ะเองดูดีๆนะมีแสงออกจากตัวนะ พลังสตรีมเมอร์อ่ะ แบบ ผมว่าระบบมัน bug จริงเรื่องหนึ่งปุ่มดาวอีกเครื่องก็ไม่มีเอาแล้วมาแล้วครับเหม่งใส่โอลิมปิก
เฮ้ย ไม่มีรถ
อ้าว น้องฟุก
เอ้ย มีนี่หว่ามีดาเซียอยู่
ผมมาล่องของ
ดาเจนี่มันวันที่มา
ล่องของล่องหลายคน
นี่
Watch out!
กูมีรถกูมีรถ
ไม่ได้เดี๋ยวเกม
คืออะไรเล่าของวะ
เออ
ล่องของพี่ไม่เข้าใจหรอก
ต้องของ
ล่อง
โอ้ย
คืออะไรวะ
ของมันล่องหลายคนไม่ได้เข้าใจไหม
น้ำ มันมุสน้ำมันมุส
เอาดิ
ล่องของล่อหลายคนคืออะไรวะ
ล่องของ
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 ล่องขอล่องของ
หินกูว่าหินตอนเนี้ยเรียบร้อย
จะระเบิดจะด้วยไอแมนถ้าโดนเลโซก็คือลาก่อน ไซโยนาระเลยอ่ะบอกเลย
ยากพี่ ดวง ไม่มีวันนั้นหรอกเฮ้ยรถ
ไอแมน
Watch out!
ฆ่าไปดิพี่จอดทำไมไล่มันดิ
ไอเหี้ยเรามีสองคน
ทีม
เฮ้ยกูก็เติมทัน
behind get back get back get back
กูว่าดูทรงแม่งทีมกู
เฮ้ยนั่น
ดาเซียปะดาเซียแดงปะ
เออรัสเซีย
มันขับไปหาหน้าพี่แล้วพี่เอิญไอยพี่ไม้นั่นแหละพี่หน้าพี่เลยมาขับไปทางนั้น
เดี๋ยวแล้ว
เออ
เฮ้ยมีคันนึง
ว่า
โอ้โห
ทำงาน
อะไรเชื่อใครอ่ะ
ตรงกูรถจิ๊บ
เจ็บหลายตัวเลย
สอง
ต้นไม้หน้ากูหน้ากูเดี๋ยวตัวเดียวหน้ากูเดี๋ยวจะวิ่งมาปิดกู นอนอยู่นอนอยู่
พี่ไม้คานออกมา เนาะ
เออสวยสวยได้ที่เดียวกับดับเดียวอ่ะสโมกไหนครับ
ผมมาช่วยละ
ไอแมนฝากช่วยหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยแม่งตาลีบันกู
มันปั๊ม
ไหนมันอยู่ไหน
เฮ้ยเตงกูล้มสอง
มาแล้ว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 
ไหวทัน เฮ้ยมันชุบกันแล้ว
ไอ้เหี้ยโดนวง อ้าวมีสี่เหรอ
ลงไม่แรงพี่ กับน้องสาม ผมก็ไม่รู้
ไหนวะ
นี่เป็นคนสโมกให้มันเนี่ย เฮ้ยอยู่ตรงต้นไม้เฮ้ยสองตัวเลย ให้ มาพี่ชายเออ
หมดปะวะ
พี่ไม้ผมล้มสามพี่ไม้ผมล้มสามพี่ไม้ผมล้มสี่ผมล้มห้าผมจะสิ้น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 
ไหนอีกวะ เออเออ เออเออไม่สิ้นยังไม่สิ้น
ปล่อยมันตายไปเลย แม่งล้มเยอะเกิน
เอ้ากูยิงน็อกด้วยเหรอวะยิงโดนเม็ดเดียวเองกระสุนกูเหลือเม็ดเดียว
ไม่เขาไอ้นี่ เขาเน็ตไปเยอะมากอะสุ่มๆไป
โอ้โหสรุปพี่น้องสามไปไม่มีประโยชน์หาอะไรเลย
ใช่ บอกแล้ว กูจะมาเล่นให้ไงตอนแรกอะ กูตายวงแล้วมั้ง
เหี้ยสเปรย์อีกคันอยู่อีกคันแม่งมาทิ่มกูดู เหี้ยกูว่าแล้วนิมิตกู
เหลือแค่กี่คนเอง6 คนเอง กูเก็บกระสุนมาทำอะไรวะปลูกบ้านไหมเนี่ย แต่เอาจริงผู้หญิงทุกคนเป็นนะไม่รู้ทำไม เก็บมาเถอะ400 500เก็บมาทำไมก็ไม่รู้
ไปละล่องของต่อ
ลองกอง
ลองของ
เหมือนลองกองปะวะ
คืออะไรวะ
ลองกองไง
ลองของ
ล่องของ
ลองของ
สายล่องสายล่องหรือเปล่า
แปลว่าอะไร
อยาก
อยากรู้
ล่องก็
ได้ใช้
ต้องเซิร์ช
คือ
เอดับ
เหมือนล่องแพปะ
ไม่บอกหรอก
ใช่ปะ
บอกไปก็รู้สิ
อ้าว
มันต้องแบบว่าเป็นแบบอบายมุขแน่เลยหรือเปล่า หรือเปล่า
มองอะไรพี่ไอ้น้องอุ้ยยึดแม่ขอโทษ
ไอ้พูดก็ตาย
เห็ดขมเค
เอารถมาดิ ขอบคุณ99ดวงจากน้องดวบดวบด้วยนะครับขอบคุณครับพี่ฟุกพลังใบทอมอย่างคมเอาของไปลอยน้ำออกหรืออะไร คืออะไรวะใครแปลบ้างลองของการคอเกมแบบดูเดือดดีขึ้นอยู่จ้าโอเคครับน้ำหวานครับผ่อนเยอะๆนะ เรียกอย่างเพราะ อะไรวะเรียกอย่างเพราะลองให้ชุบอย่าง
โอ้ย
โอ้โห
พี่เอิญขยัน
Head toward this point.
เฮ้ย
one shot one kill
พี่เอิญขยันโพดธรรมดาออม
ช่วยด้วย
พี่ stream มาแล้ว 4 ชั่วโมง
ช่วยยังไงอะพี่
ธรรมดามากๆแป๊บนึงกำลังวิ่งอยู่
ช่วยด้วย
โลกแตกพอดีพี่ตีนเอ้ยไม่ใช่
ช่วยยังไงวะน่ะ
โอ
ไอ้
ยปุ๊ไม่ทันวะ
พี่ตีนอะไรอะไอทีม
เฮ้ยมันอยู่นอกวง
Watch out!
โอ้มาทันมาได้
กู stream ปกติ
ไม่ทัน
กูเป็นสตรีมเมอร์
ไม่ทัน
โอ้ ทีม
มึงไม่รับพวกกูอ่ะ
โอ้
จริง
ทีมไม่ cover เลยทีมไม่ support เลย
โอ้โห
จบ
เฮ้ย
การทีมงาน
มันขับไอ้นั่นน่ะไอ้อะไรวะ
ซีดาบอลมาซีดาบอล
มาซีนาบอล
จบ ไอ้เหี้ยออกไปล่องของคนเดียวเกมเลยกู
เติมน้ำมันก่อน เป็นไงลองของอ๋อลองของเหรอวะ
จอดบ้านมันจอดบ้าน
นี่ครับพี่เอิร์นนี่สวัสดี
ล่อง
ไม่เข่าซ้ายก็มีนะ
ครับ พี่เป็นเอิร์นนี่ก็ได้ออร่าสตรีมเมอร์แบบมาไกลๆไม่ได้ stream นานหรือเปล่าพี่เอิร์น stream นานแล้วไม่ใช่ไม่ ได้ไม่มา stream นาน stream นานแล้วต้องพูดอย่างนี้
นอนอยู่พี่ไม้แถวนี้
มา
<laughs> นั่งอยู่บนรถเลยตึงจัด
ไม่ใช่คันนี้นะเนี่ย
นี่มันไปจอดไอ้เทล่าไปจอดมาฟ้า
ไม่ใช่นี่อีกทีหนึ่ง
มาซีนาบอล
เฮ้ย บอกแล้วล่องของมันต้องล่องคนเดียวล่องหลายคนก็เกมหมดดิ
พวกมันต้องมีแบบ
เกม ลาก
เนี่ย
โอ้
<laughs>
แม่งเลยไม่อยากให้จบเกมนี้เลย
เหี้ยทำไมเห็นมองไกลๆไม่เห็นบักวะ
น้ำมันมันหมด
แต่เหตุขมแม่งไปยิงคนอื่นแล้วเมื่อกี้
43ป่ะเนี่ย43 43 43
ใช่เหรอ
เมื่อกี้กี่ตัวไอ้ฟุก
ฮะ
เมื่อกี้กี่ตัว
3ขั้นต่ำ
มาแล้ววะ
ไม่เกิน4อ่ะยังไงมันก็ไม่เกิน4
มันจอดนะ
Watch out!
แถวบ้านเล็กเหรอ
อุ้ยอยู่หลังห้องน้ำไหม
วิ ของแรงมานี่
อย่างมากสุดก็4ตัว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ดูช็อตนี้คือดูไว้เลยทุกคน เอดับอันนึง อย่างนี้เราต้องเปิดกระจกก่อน อยู่ไหนวะ
บ้าน บ้านแล้ว
อุ้ยเหี้ย
ฟัง ห้องน้ำนะ
นักเลงเขาไม่เล่นกันถึงตายแล้วเว้ยเพื่อน เชี่ยกองฟางไหนวะ นี่เป็นไงล่ะ มาโหไม้นุ่ม
พี่เอิญมันวิ่งขวาแล้ว
ไอห้องน้ำอะนะ
เนี่ยสโมกอะขวาเห็นปะขวาขวา
อ๋อเออว่ะเฮียเฮียกูเห็นแป๊บนึงกูกลับไปใหม่ก่อนกูเพิ่งเห็น
โอ้ no
ผิดเทโพดคีฟีเทโพด
เดี๋ยวว่ายังไม่เห็นเลยเนี่ยเออ
โอ้โห เหลือตัวเอดับอะ
โอ้สายสั่งมา
เอา ไม่ต้องจับแม่งเนี่ยถือ M4 อะดีสุดกูอะ เหลือตัวไหน ห้องน้ำไม้
ห้องน้ำไม้มั้ง
ขวา เอ้ยผมไม่เห็นสโมก
ไม่ขวามันตายแล้ว
ซ้ายซ้ายพี่ส่องไปที่ห้องน้ำห้องน้ำซ้ายซ้ายซ้าย
ไหน
ขวาหน่อย เออ
ดูเลยพวกกูยังไม่จับ M4 ดูเลย มันต้องได้สักแมตช์เลยเหรอวะ
ขวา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 ซ้ายหน่อย
หมดละ
ตาย
โหแล้วไม่ได้โชว์เลยอ่ะ ห่วยเองอ่ะ
มัวแต่เอียงไปเอียงมา
อุ้ย SR โคตรมัน
ไม่ได้แล้ว ยังไม่ได้โชว์เลย เมื่อกี้
ว้าวไอ้ยี่นี่ใครเนี่ยว้าว
อ้าว อยู่ไหนวะ
ต้นไม้ต้นไม้ นี้ต้นไม้นี้ต้นไม้นี้
Watch out!
ทำไมไหน
เรียกกูไม่เห็นตัว
ตามก่อนตอนนี้มันจะฆ่าผม
ตัวเองเมื่อกี้คือศึกแข่งศักดิ์ศรีมันเอดับเขาเอดับ ตื่นหรออะไรเนี่ย
โอ้โหฟุกดีเฮดกูล่องคล่อง
พี่กิว ไอกิว ไอกิวเหรอไม่กิวกิวมาเมนก่อนแล้วแล้วก็มีไอทีมไม่ใช่เหรอ